ลงมือทำสตรีมเมอร์ง่ายนิดเดียว ติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆ มาลงมือทำประกอบเครื่องเล่นเพลงสตรีมเมอร์โดยใช้ Single Board Computer Raspberry Pi กันนะครับ รบกวนติดตามช่องเพลินเพลงและเพลินใจกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เครื่องเล่นเพลินใจปี สองพันยี่สิบหก รุ่นปรับปรุงใหม่ ผมได้เลือกใช้ DAC ที่ดีที่สุดใหม่ล่าสุด อี เอส เอส เก้าศูนย์สามเก้า คิว ทู เอ็ม ครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ หน้าจอขนาด สี่จุดสาม นิ้ว แอล ซี ดี สายแพรสำหรับต่อเชื่อมหน้าจอกับ Raspberry Pi กล่องใส่เครื่องเล่นสตรีมเมอร์ของเราครับ และวงจรแผงวงจร Raspberry Pi DAC นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ Screwdriver หรือไขควงนั่นเองครับ หัวแร้งสำหรับใช้การบัดกรีวงจร และก็ตะกั่วนะครับ รวมถึงคีมตัดในการปอกสายไฟ แล้วก็เชื่อมต่อวงจรครับ นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ก็คือน็อตที่จะขันเพื่อประกอบเครื่องครับ เรามาเริ่มประกอบจากการเอาแผงวงจรลงไปอยู่ในชัสซีได้เลยครับ อุปกรณ์ด้านหลังผมโชว์ให้ดูนะครับ จะมีสวิตช์ไฟนะครับสำหรับเปิดปิดสวิตช์เครื่องเล่น Power Adapter สิบสอง โวลต์ วงจร DAC และ Raspberry Pi ครับ ทีนี้มาดูวิธีการต่อวงจรนะครับ เราเอาวงจร ดี เอ ซี และ Raspberry Pi ประกอบลงไปยังในเครื่อง เชื่อมต่อ Power Jack สิบสอง โวลต์ ไปยังตำแหน่งของสวิตช์ไฟ เพื่อเป็นการตัดต่อสะพานไฟ และจะมีวงจรแปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์ เป็น ห้า โวลต์ เพื่อป้อนให้กับไฟเลี้ยงในวงจร Raspberry Pi ครับ จากนั้นเราทำการต่อสายสัญญาณเสียงจากวงจร Raspberry Pi เข้ามายังวงจร DAC ผ่านสาย ไอ ทู เอส ครับ การเชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้งหมดต้องชัวร์และมั่นใจโดยการใช้ตะกั่วกับหัวแร้งในการบัดกรีเชื่อมต่อให้แน่นหนาครับ เมื่อเราประกอบวงจร DAC เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเป็นการประกอบหน้าจอ สี่จุดสาม นิ้ว ส่วนแสดงผลเข้ากับวงจร ซี พี ยู Raspberry Pi โดยใช้สายแพรเชื่อมต่อระหว่างหน้าจอไปยัง Raspberry Pi ครับ เรามาดูวิธีกันเลยนะครับ และนี่ก็คือการประกอบหน้าจอเข้ากับตัวกล่อง Raspberry Pi โดยที่เราประกบหน้าจอเข้าไปในกล่องนะครับ แล้วใช้ Screwdriver หรือไขควงขันน็อตจำนวน สี่ ตัวที่ด้านข้างของหน้าจอประกอบเข้ากับกล่องครับ จากนั้นให้เอาสายแพรที่ต่อกับหน้าจอ แอล ซี ดี สี่จุดสาม นิ้ว ไปต่อลงในวงจร Raspberry Pi ได้เลยครับ ตรงตำแหน่งพอร์ตที่ให้ต่อช่องหน้าจอนะครับ และนี่คือตำแหน่งของการเชื่อมต่อสายแพรหน้าจอลงไปยังวงจร ซี พี ยู Raspberry Pi ครับ วิธีการก็คือเราดึงสล็อตออกมานิดนึง แล้วเสียบสายแพรลงไป เสียบสายแพรต้องให้ถูกด้านนะครับ เพราะถ้าผิดด้านปุ๊บจะไม่มีสัญญาณไปที่หน้าจอครับ ขั้นตอนการขันสกรูก็ตำแหน่งฝาล่างจะมีสกรูทั้งหมด สี่ ตัวครับ และฝาบนก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวเช่นกันครับ ขันสกรูโดยการที่เราเอาเครื่องวางลงบนฝาล่างก่อน แล้วขันสกรูให้แน่นจำนวน สี่ ตัว จากนั้นค่อยปิดฝาบนและขันสกรูที่เหลืออีก สี่ ตัวให้แน่น เป็นการจบงานงานประกอบวงจร Raspberry Pi เพลินใจ เครื่องเล่นสตรีมเมอร์ของคนไทยเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนถัดไปก็คือการทดสอบ ต่อ power adapter เข้าไปยังแจ็ค สิบสอง โวลต์ และเปิดสวิตช์เครื่องเพื่อลองทดลองเสียงครับ เสียบสาย อาร์ ซี เอ สัญญาณเสียงออกจากภาค แดก ไปยังเครื่อง Preamp หรือ Power Amp ที่บ้านของเราครับ จากนั้นเปิดสวิตช์หนึ่งครั้งเพื่อให้เพลินใจเครื่องเล่นสตรีมเมอร์บูตเข้าหาระบบปฏิบัติการเพลินใจครับ และเพื่อนๆจะเห็นว่าหน้าจอแสดงผล สี่จุดสาม นิ้วของเครื่องเล่นเพลินใจนั้น ได้แสดงภาพหน้าปกอัลบั้มของคุณทูลทองใจที่ขับร้องโดยคุณยอดรักสลักใจนะครับ เป็นการบูตที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อม stream จากมือถือไปยังเครื่องเล่น ให้ความเพลิดเพลิน เพลินเพลงและเพลินใจครับ
เล้าลมชมนิ่มเนื้อทอง สุดจะสรรเนินเขาเจ้างามขาวผ่อง ดังหยดพิมยามยิ้มมอง
และก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขและสนุกกับการรับชมวิธีการประกอบเครื่องเล่นเพลงสตรีมเมอร์เพลินใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หัวใจสำคัญของเครื่องเล่นเพลงสตรีมเมอร์เนี่ย นอกจากตัวฮาร์ดแวร์แล้วก็ยังมีซอฟต์แวร์อีก ต้องลงผ่านทาง card reader ลงไปยัง micro เอส ดี card นะครับ แล้วก็เอาไปติดตั้งในตัวแผงวงจร Raspberry Pi เพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ฟรีได้อย่างเช่น Operating System ของ Volumio หรือ Mood นะครับ หรือจะติดต่อคอมเมนต์มาถามก็ได้ว่าเพลินใจเนี่ยใช้ซอฟต์แวร์ของอะไรและมีการ Optimize ดีกว่าที่เปิดให้ใช้ฟรีอย่างไร สามารถทักแชททักเข้ามาคุยกันได้เป็นยินดีให้คำแนะนำนะครับ ปรึกษา แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ เพลินเพลงและเพลินใจ พบกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรดีๆมาบอกกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ